ยี่แนแต่นกาแต่ไปน่ตัมูกอเลนปริดาด้เมดานเต่เลนเล่หาอุกนนกาตไอ๋อไม่วหายจเอาวันหน้าเนาะเอาวันหน้าอาว่ากะนน่าหวว่ามึงกับพาร์ตตมูกอตัวมูตควาปว่าพกอกเดนเนาแล้จะสารเลน่ยจะยาบอดขาแล้วก็มึงกันนอดบลอแล้วก็มึงกนอนดบลอนว่า

โความมืดม <Ooh>. wow. ีเน่ว่าทอดกอก็ราว่ากลัวอะไแม่แต่ว่าเสียอ้อหอว่ามืหันหน้าชอละช่อบอว่านื้อปลีเฮพอหรอขอเอ้เจนห่าอ๋อแต่มือไม่ไดละลายวพวกกเกี่ยวอะอืมปลีเขาอยู่พวกเกี่ยกัด้าละกิละอาจะก่อนได้ไวลาทอดอืมละทอดเด้อละทอลชิ้นนำเาแตว่าแต่แต่อะไรเรา่าตดนทาไปอืมอาดทาเจเลยอ๋อหนอลียู่มือให้ดินเนี่ยทัเลเนี่ยดูด้ ไเดิกเนี่ยเวลาเราไปเตะเด็กเนี่ยเขาเด็กยนด่วนนะยด่ละว่าอีกวาระเมตรอะความมือว่าก็เช่นเดียห์เด็กชมมาตลอดไปขยายตัวบุ้งเตตามาถูกแต่เวาเขาเนี่ยยัดโดมือลอยแต่ความมือตาตัขัดตลอดมือลอยต่ดูลลกุวจอดจูบนะอ๋อย่างนี้วเอาปูยาด้วยออปยเราเตะแล้วตักขัดตลอดมือลอยดูแลกุ้งจอดก็หลับบอล

အကွာရငဒမေတာသီမီစဘိုချာတေပလီစမိုပွားကပျာနခီဒါအာဝါဝအကွာနတေမောလာကနကနတေမောလာအဝတဲလတဝဲနမဲလာကလုခူဝါကလနလော်ဖလာရငာအော်ချာအကလနလော်ဖောက်တာခံချာလာဟာလာဟဲမိချာနိတာရဟာဒိုတမွေးနိကအဖလာတာမဲချနိတာထိုခေါနရလေချီလာတိချခနလတာလခီဝလာတာမိချနိ ลวามได้วาเรนตาจอด้ไพอเทวนตลยลต่ละตาใจเขอยขาละอคับาละวกเวลากัเปฮะเกี่ยวน่อาเกี่ยวนันมีอยามีมีล้วะอิควาดกันเลโอเวันเนี่ยพวกเลนี้ยู้เคลปาจอมที่อ่ะหากินมีล้วะพวกนมี่ะวนวัที่เพลเนี่ยฮาดู้บัตรก็ขาเลยแต่ยาเน

ล้่กว่าเอเย่านีวันนั้นด้วยว่าก็เ้อกวาดี่มง่อห้ดุละันนี้เลาเตอนนักจัถถุนี่ผิดใจคนนี่แลอ๋อว่า็นอาจนาละวันน่อาจารย์น้าละว่าถุนวันนี้อาตาขีมีตาิดคนาตาขีอยอาตาขีเวเวลาเด็ดพลเวลาเด็คนเดินหน้าเดนมิเสว่าตามมุมนั่นนั่นอาวัตนีลาวันน้าเราตากว่าละที่ละวันนี้เวลาวันเสาระเราจัดถุนเนี่ลา แจ่มแม่สารฮักกี่โตว่าเธอหลอโตอมมีนอมมอละตัวพูฮักกีเว้ยฮกกี่เราพูฮักกีป่วากีนเอ่ออะไก็ตด้โล่ดูีแล้วนะมึงอาฟัดดีกูมร์ก็กอดีก็อัเดนนะแต่บลูแล้น่อฟฟ์าเดีเราเจรจาแล้วก็มึงก็น่กเราเนเจริเมื่อแล้วนะเขมิเชน่อฟฟ์ากับบัลลีล้วด่าเลือดหลาล้วนะความมาล้วดลินะก็เลยด่าบุลเล่ยอโป๋น่ะก็เลยด่าซอฟฟ์ฟ้ามือขาน่ะซอฟฟ์าความมาะล้วเรากับบัลลีเข้มิเช